เวลาเราได้ยินคำว่าอุบายเมืองร้างเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนที่เคยศึกษานะครับเคยอ่านวรรณกรรมสามก๊กหรือแม้กระทั่งได้รับการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินแล้วก็รู้ว่าอุบายเมืองร้างนั้นเป็นอุบายที่ขงเบ้งนั้นช่วงใช้กับกองทัพของสุมาอี้ครับตามวรรณกรรมสามก๊กแล้วเนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ขงเบ้งนั้นทำการกรีธาทัพไปเพื่อทำการตั้งรับนะครับในส่วนที่กองทัพนะครับของสุมาอี้ได้กรีธาทัพมาในขณะนั้นครับทัพของขงเบ้งนั้นเสียเปรียบทัพของสุมาอี้อยู่มากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับเหตุผลก็เพราะว่ากองทัพของขงเบ้งนั้นมีอยู่เพียงแค่ สองหมื่น ในขณะที่กองทัพของสุมาอี้แม่ทัพของฝ่ายวุยก๊กนั้นมีอยู่ถึง ยี่สิบหมื่นเรียกว่าเอา number เลยทีเดียวแล้วครับ สองหมื่น กับ ยี่สิบหมื่น นี่สิบเท่านะฮะไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวขงเบ้งครับจึงทำการตั้งมั่นตั้งรับนะฮะอยู่ที่ด่านยังเบงกวนครับในขณะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อทำการประเมินสถานการณ์ situation analysis เป็นที่เรียบร้อยแล้วขงเบ้งรู้ว่าซือมาอี้ที่กำลังกรีธาทัพมาถึง ยี่สิบหมื่น นั้นตนเองไม่สามารถหรอกครับที่จะทานทนถ้าเกิดเอากำลังทหารนะฮะไปปะทะกันเนี่ยเรียกว่าไม่สามารถสู้ได้อย่างแน่แท้ขงเบ้งก็พยายามที่จะคิดนะฮะว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่มีความฉุกเฉินเช่นนั้นนะครับก็หันไปมองแล้วครับว่ากองทัพที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือกองทัพของอุยเอียนนะฮะอุยเอียนนั้นเขาเป็นแม่ทัพคนหนึ่งนะฮะที่เติบโตมาจากพลทหารเลยทีเดียวแล้วครับในสมัยที่อุยเอียนนั้นทำงานอยู่ที่เมืองซงหยงแล้วก็ทำการละทิ้งนะครับเมืองซงหยงเพราะว่าพยายามที่จะช่วยเล่าปี่นะครับแล้วก็โซซัดโซเซไปแต่สุดท้ายครับก็ได้กลับมาอยู่กับฝ่ายของเล่าปี่กับขงเบ้งเนี่ยนะครับขงเบ้งพยายามที่จะให้กองทัพอุยเอียนนั้นมาช่วยแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างระยะทางนะฮะจากด่านยังเบงกวนนะฮะไปยังกองทัพของอุยเอียนกับด่านยังเบงกวนเนี่ยไปยังกองทัพซือมาอี้เนี่ยนะฮะซือมาอี้นั้นใกล้กว่ามากครับเรียกว่าไม่ทันอย่างแน่แท้เลยทีเดียวละครับขงเบ้งก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีกับสถานการณ์เช่นนี้ก็เลยทำการตัดสินใจครับให้ทหารนั้นแปลงร่างละครับกลายเป็นนะฮะพี่น้องประชาชนนะครับในบริเวณด่านยังเบงกวนที่อาศัยอยู่แถบนั้นเปิดประตูด่านนะครับทั้งสี่ด่านออกไปแล้วก็ทำทีเป็นว่าไม่มีกองทัพอยู่ในนั้นมีแต่ชาวบ้านออกมาทำการกวาดกวาดกวาดเนี่ยนะฮะโดยขงเบ้งนั้นทำการนั่งนะฮะดีดพิณโดยมีเด็กยืนอยู่สองคนนะครับเรียกได้ว่าเสริมบารมีเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวละครับดีดพิณอย่างสบายใจผมไม่รู้ว่าเพลงอะไรท่าทางจะไพเราะพอสมควรเลยทีเดียวละครับซือมาอี้ก็ทำการยกกองทัพมาจนกระทั่งมาถึงด่านยังเบงกวนพอมาถึงด่านยังเบงกวนไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยซือมาอี้ครับตกใจฮะเพราะว่าเอ๊ะมันดูเงียบผิดปกติทำไมไม่มีกองทัพไม่มีทหารเลยแล้วขงเบ้งก็ยังไม่มีแสดงอาการฮะเพลงที่ขงเบ้งนั้นเล่นในด้วยการดีดพิณเนี่ยนะมันไม่มีสำเนียงของความหวาดวิตกกังวลหรือความหวาดกลัวแต่อย่างใดเลยเนี่ยนะฮะซือมาอี้ครับกังวลว่าจะมีทหารซุ่มอยู่สองข้างทางเกรงว่าจะมีการใช้แผนในการซุ่มโจมตีก็เลยสั่งให้ทหารทำการถอยทัพนะครับโดยด่วนเลยทีเดียวแล้วครับโอ้โหเรียกได้ว่าในครานั้นซือมาอี้นั้นกว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วล่ะครับว่าขงเบ้งนั้นหลอกตัวเองด้วยกลอุบายเมืองร้างนั่นเองครับอย่างไรก็ตามแล้วครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เราได้ยินไปนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวรรณกรรมสามก๊กแล้วก็มีการวิพากษ์นะครับอย่างกว้างขวางนะครับในประเทศจีนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามประวัติศาสตร์ไม่น่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นครับเหตุผลก็เพราะว่า มีการตั้งข้อสมมติฐานกันว่าในข้อที่หนึ่งเนี่ยในขณะที่ขงเบ้งนั้นยกกองทัพไปตั้งอยู่ที่ด่านยังเบงกวนปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะครับกองทัพของซือมาอี้นั้นไม่ใช่กองทัพที่บุกไปโจมตีด่านยังเบงกวนหรอกครับซือมาอี้ตอนนั้นรับหน้าที่นะครับเป็นแม่ทัพนะครับพิทักษ์ดินแดนเกงจิ๋วนะฮะเฉพาะในส่วนที่วุยก๊กนั้นครอบครองอยู่ซึ่งระยะทางระหว่างด่านยังเบงกวนแล้วก็แคว้นเกงจิ๋วเนี่ยอยู่ห่างกันเกินไปครับดังนั้นสมมติฐานนี้จึงบอกว่าเรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้นครับในประการที่สองครับในระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะก็ยังมีอยู่อยู่ครั้งหนึ่งครับที่ซือมาอี้นั้นกรีธาทัพไปยังด่านยังเบงกวนเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าสภาพอากาศเนี่ยฮะมันไม่ดีเอาซะเลยครับมีฝนตกอย่างรุนแรงมากเลยทีเดียวนะฮะจนกระทั่งไม่สามารถละครับที่จะเข้าตีด่านยังเบงกวนสำเร็จครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่มีปรากฏละครับว่ามีการปะทะกันระหว่างกองทัพของขงเบ้งกับกองทัพของซือมาอี้ที่ด่านยังเบงกวนดังนั้นจึงมีการสรุปว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงครับน่าจะเป็นเรื่องแต่งเสียมากกว่าครับอย่างไรก็ตามละครับเอาเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงในวรรณกรรมล่ะครับก็มีการวิเคราะห์นะฮะกันนะฮะแล้วก็มาพยายามดูตามประวัติศาสตร์พงศาวดารสามก๊กจีนะก็มีการปรากฏนะครับถึงเหตุการณ์อย่างนี้ถึงประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับแต่ว่าผมนะครับจะมาเล่าให้ฟังหนึ่งเหตุการณ์ก็แล้วกันนะครับที่มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับรูปการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่านะครับคนที่คิดอุบายเมืองร้างนี่ตามประวัติศาสตร์ไม่ใช่ขงเบ้งครับแต่เป็นใครรู้ไหมฮะจูล่งครับจูล่งเป็นคนที่คิดอุบายนี้ขึ้นมาครับแต่ว่าไม่ใช่เมืองร้างนะฮะเดี๋ยวลองมาฟังกันดูฮะเรื่องราวเป็นงี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อคริสตศักราช สองร้อยสิบเก้า มีการปะทะกันครับระหว่างกองทัพฝ่ายจ๊กก๊กกับฝ่ายวุยก๊กในการปะทะกันในครานั้นเนี่ยก็เพื่อทำการช่วงชิงนะครับดินแดนฮันตงครับการต่อสู้นั้นเป็นไปด้วยความเข้มข้นหากแต่ว่ากองทัพของวุยก๊กนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวละครับท่านผู้ชมครับดังนั้นทางฝ่ายของจ๊กก๊กก็จะมีการหารือกันระหว่างสองแม่ทัพซึ่งเป็นสองห้าเสือนะฮะแห่งจ๊กก๊กนั่นก็คือจูล่งนะฮะแล้วก็ฮองตงครับฮองตงได้ทำการเสนอไปยังจูล่งว่ามาบัดนี้ได้ทราบข่าวว่าทัพของฝ่ายวุยก๊กนั้นมีการส่งเสบียงเรียกว่าถ้าเสบียงเนี่ยมาส่งถึงเนี่ยโอกาสชนะก็จะยากดังนั้นจึงอยากจะให้ท่านแม่ทัพจูล่งเนี่ยนำกำลังทหารไปทำการตัดกองเสบียงแต่ปรากฏว่าในระหว่างทางนะครับมันเกิดอุบัติเหตุครับเพราะว่าฮองตงกับจูล่งนั้นไม่สามารถผสานกันได้ทำให้กองกำลังจูล่งนั้นมีความเปราะบางมากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับจูล่งก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วครับเพราะว่าฝ่ายนั้นก็มากันเยอะแล้วตัวเองก็ผิดแผนจึงทำการตั้งค่ายครับแต่ว่าให้ทำการเปิดประตูค่ายทั้งหมดแล้วทำการล้มกลองล้มธงทั้งหมดนะครับทำเป็นเหมือนว่าเป็นเมืองร้างครับฝ่ายวุยก๊กนั้นพอเข้ามาก็ตกใจครับก็งงว่าทำไมไม่มีทหารเลยเมื่อฝ่ายวุยก๊กเห็นว่าไม่มีทหารเลยก็ทำการถอยทัพออกไปก่อนครับเพราะกลัวจะโดนซุ่มโจมตีพอจังหวะถอยนั่นแหละครับจูล่งสั่งว่าให้ยิงเข้าไปโอ้โหก็ยิงแล้วครับเกาทันก็ปั๊บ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 โอ้โหรัวแล้วครับรัวเกาทันนะครับใส่ไปยังทหารฝ่ายของวุยก๊กทำให้ทหารฝ่ายของวุยก๊กนั้นจะต้องทำการถอยร่นออกมาเรียกได้ว่าห่างไกลแล้วก็แตกพ่ายไปนี่นะครับดังนั้นครับนี่คือหน้าประวัติศาสตร์ตามพงศาวดารสามก๊กจีที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ใช้ วิธีการที่คล้ายคลึงนะฮะกับอุบายเมืองร้างเนี่ยนะครับก็คือเตียวจูร่งผู้นี้เนี่ยนะครับมิใช่ขงเบ้งครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการ Samkok History มาจนกระทั่งถึงตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับเรื่องราวที่ผมเล่ามานี่นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยพิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจดีๆแล้วก็อย่าลืมแชร์ถ้าชอบไลค์เพจ Follow ทำอะไรก็เรียกว่าสนับสนุนกันให้เต็มที่ไปเลยทีเดียวแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าแล้วพบกันในคราวหน้าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ